กลับมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เมื่อวานนี้นะทางด้านของบาร์เซโลนานี้ก็ยกออกไปนะครับในวันนี้ก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเคยนะครับก็จะให้ไปที่คู่ของตี 3เลยแล้วกันนะครับอาร์เซนอลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของล็องในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างที่จะแพงเพราะว่าเป็น rate ที่ต้องบังคับชนะ1เม็ดเป็นอย่างน้อยนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับวันนี้ rate ที่เปิดออกมานะครับ 1.5 ผมมองว่าค่อนข้างที่จะแพงเลยครับแต่ว่าถ้าได้เล่นในบ้านของอาร์เซนอลแล้วนะครับเห็นได้ชัดว่าในบ้านเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยนะครับส่วนทางด้านของล็องไม่ใช่ไม่ดีนะครับดีเหมือนกันนะครับแต่ในวันนี้ได้เล่นในบ้านของล็องด้วยแล้วเป็นเกมชี้ชะตาของทางด้านของอาร์เซนอลในวันนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าจะสามารถข้าม rate กำแพงไปได้หรือเปล่านะครับที่เปิดมา1ช่วงตัวนะครับ 1.5 ช่วงตัวนะก็ใครชอบเหมือนกันนะครับไปที่หน้าช่องได้เลยเข้ามาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้นะครับในกลุ่มครอบครัวแล้วก็ไปลุยสดด้วยกันก็ได้นะครับในกลุ่มครอบครัวนะฝากกลุ่มครอบครัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับสายสดนะครับต้องบอกเลยว่ารู้มือกันดีอยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้อาจจะผิดพลาดกันไปบ้างแต่ในวันนี้เดี๋ยวแก้มือให้นะครับสำหรับใครหลายคนที่กำลังรออยู่นะครับสำหรับสายสดนะในวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เซนอล 1.5 ช่วงตัวนะครับใครอยากจะไปเป็นสมาชิกด้วยกันนะครับไปที่หน้าช่องได้เลยอยู่ด้านใต้โปรไฟล์สำหรับวันนี้ผมฝากไว้ที่เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ